สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ดู MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ให้ดูโฉมรอบคันนะครับผม นี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ
Hear the night storm young. Feel my soul right the fear.
พร้อมกับช่องชาร์จแบต ยู เอส บี นะครับ พร้อมกับปลั๊กเสียบนะครับ ใครที่ลืมหัวอะแดปเตอร์มานะครับ พร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ multifunction บนพวงมาลัยนะครับ พร้อมกับ Cruise Control นะครับ สวยๆนะครับผม มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะครับ ออกแบบออโต้ แล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมกับแผงแอร์แบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงหรือว่าเลื่อนเบาะขึ้นเลื่อนลงหรือว่าเข้าออกนะครับ ฝั่งคนขับได้ แปด ทิศทางนะครับทางนะครับ เข้าออกแล้วก็พนักพิงนะครับ ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้นะครับ อชอบแบบไหนนะครับ ก็ปรับเลยนะครับ ดูภายในกันนะครับ สวยหรูพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ออกจากก้านปัดนะครับ พร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้สวยๆกันเลยนะครับผม